เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมก็หลังจากที่เกมอัปเดตนะครับเกมก็ได้มีการเอากล่องบาเลตถาวรเข้ามาขายนะครับอ่านั่นก็คือกล่องตัวนี้นะกล่องสีทองนะครับบาเลต box นะครับก็คือซื้อบาเลตถาวรนะครับเป็นบาเลตอ่าตัวธรรมดานะครับผมเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มบาเลตให้ดูกันนะครับซึ่งจุดประสงค์ผมเนี่ยไม่ได้ต้องการบาเลตถาวรนะผมต้องการเอ่อไอตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนมาก่อน ผมต้องการ Gold Token นะครับก็คือตั๋วทองเอาไว้แลกของถาวรซึ่งสิ่งที่ผมหมายมั่นปั้นไว้นั่นก็คือตัว ละครวิกที่จะต้องใช้ตั๋วทองในการแลกซึ่งมันบางทีมันจะมีมันจะมีออกมาอืมใช่ซึ่งผมเองก็จะเก็บสะสมไว้คือไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนแต่ก็จะสะสมไว้ก่อนอย่างน้อยก็ มันใช้ตัวหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย ตั๋วซึ่งตอนนี้ผมมีประมาณสามร้อยตั๋วก็ก็ซื้อสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับย้ำว่าซื้อสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อยเราก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามันจะเอ้ยเราก็ไม่ได้สนใจว่ามันมันจะต้องให้มันได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเราค่อยๆสะสมไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับถ้าโชคดีได้บาเลตก็ก็ดีไปนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบาเลตในช่วงที่ผ่านมาก็โดน nerf เป็นอย่างมากนะครับก็ได้ทำคลิปชี้แจงไปแล้วเนาะทำคลิปชี้แจงว่าทำคลิปไปแล้ว <laughs> มีอะไรให้เราเล่นบ้างเนี่ยสมมติก็เป็น snipe เป็น เอ็ม สองร้อย เป็น เอ่อทอมสันเหรอ ที ทู เอส เอส ทู วี ห้า ก็มีปืนที่เราไม่ค่อยเล่นทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราสุ่มกี่กล่องดีอะสักห้าสิบกล่องไหมห้าสิบกล่องอันนี้ไปไหมเนี่ยเออสักประมาณนะสักห้าสิบกล่องก็ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูของในคลังแสงก่อนโอเคแปดร้อยสามสิบสี่ทับเก้าร้อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาห้าสิบกล่องแล้วกันเนาะแล้วมีกล่องบาเลตแบบเก่ามาขายด้วยในยุคแรกๆอ่ะจะมีตอนค่ายกาลีน่าเนาะจะมีกล่องบาเลตตัวนี้มาขายซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมากก็ตอนนั้นซื้อเปิดกันโอ้โหสุดยอดนะบางคนก็ได้บาเลตเป็นปีสามสิบวันอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ ยอมรับ จัดไป โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะโอ้โหได้เบเล่ด้วยว่ะ <laughs> ได้เบเล่ด้วยว่ะท่านผู้ชมได้เบเล่แดงด้วยอ่าโอเคโอเคโอเค ซื้อไปอีกสิบกล่อง จัดไป โอ้โห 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 คือ เอาตรงแล้ว <laughs> กูก็ไม่ค่อยเล่นสไลด์เท่าไหร่หรอกนะ จะไปสิบกล่อง โอ้โห ไม่มีการันตีโอ้โห ที ทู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  อย่างเดียวเลยอ่ะนี่อะไรดวงฉันมากับ ที ทู เลยเนี่ย จัดไปสิบกล่องครับ เปิดไปกี่กล่องแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้ไม่ออกเลยครับสีทองไม่มีออกเลยนะ อือหือเกลือหล่นล้วนเกลือหล่นล้วน ใช้แล้วอะไรโอเคใช้แล้วเหลือห้าหมื่นเนาะใช้หมื่นแปดจะเหลือสามหมื่นโอเคเดี๋ยวก็น่าจะพอประมาณสี่สิบกล่อง ห้าสิบกล่องแล้วละก็ก็น่าจะพอโอเคครับไม่มีออกเลย ผมไปเห็นในกลุ่มนะ แม่งเปิดสิบกล่องแม่งได้เลยถาวรนะครับไม่ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะแต่เขาเขาเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับคุณโชคดีมากนะครับผม โอ้โห ไม่มีออก เออไม่มีออกเลยโอเคครับเราพอเท่านี้ละกันนะครับจากแสน cash แล้วเหลือสามหมื่น cash เก็บไว้ก่อนสามหมื่น cash เก็บไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเอ่อมันเราจะได้เป็น snipe เนาะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเราได้ ที ทู เท่าไหร่นะครับจะเป็น ที ทู กับ เอ็ม สองร้อย เนาะ อันนี้ เอ็ม สองร้อย ได้มาสี่สิบสามวันนะครับโอ้โห สี่สิบสามวันเนาะประมาณเดือนกว่า ที ทู ได้มา สี่สิบเจ็ดวันนะครับผมก็น่าจะเล่น เอ็ม สองร้อย แหละส่วนมาก ที ทู ผมก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ก็น่าจะเล่น เอ็ม สองร้อย แหละนะ แล้วก็ได้มายี่สิบสามวันนะครับก็เกือบเกือบเดือนเกือบเดือน นะครับเอาไว้ใส่เล่น snipe กับลูกซองนะครับได้อยู่ได้อยู่ถือว่าใช้เบเล่ตัวนี้เล่น snipe เอ็ม สองร้อย ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ถือว่ามันไม่ได้เปล่าประโยชน์มันไม่ได้เสียบมันมันมันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ไรประโยชน์ถือว่าใช้ร่วมกันแต่ประสิทธิภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ส่วนตัวชอบไปลายแยกคู่ได้มายี่สิบสี่วันเกือบเดือนนะครับได้มาสามวันนะครับเป็นลายแดงซะด้วยสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าตัวนะครับได้มาสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าตัวก็ได้ได้มาไม่เยอะนะเดิมทีมอยู่แล้วสามร้อยทีมกลมก็สามร้อยได้มาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโดยประมาณเนาะโอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆประมาณหกนาทีสำหรับการเปิดบาเลตนะครับผมท่านผู้ชมเปิดบาเลตแล้วได้อะไรกันยังไงบ้างอย่าลืมเมนด้านล่างใต้คลิปนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย